โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะให้คนนี้เล่น เพราะว่าคนนี้เพิ่งมาชื่นชอบซูเปอร์จูเนียร์ได้ไม่นานมานี้เอง เขาเพิ่งชอบซูเปอร์จูเนียร์แต่ว่าเขายังไม่รู้ว่าแบบเอออะไรยังไง แต่ว่าแต่ว่ามีเก้าคนนะ แต่ไม่รู้ว่าที่ในไอ้นี่มันจะมีครบไหมเดี๋ยวแบบว่าเล่นแบบง่ายๆแบบว่าทายว่า member คนชื่ออะไรชื่ออะไร
โอ้ยจ้ามิน เอ้ยจ้ามินถอยสักก่อนจ้ามินเดี๋ยวตก
นะทุกคนเดี๋ยวว่า member คนชื่ออะไรชื่ออะไร เออ
ไหนอันนี้
อันนี้นะเริ่มแล้วทุกคน
โอ้โห
ไม่ต้องบอกนะ
ทงที่
อุ้ยอุ้ยเก่งจังเลยไอชิบหาย อันนี้ไม่ได้อย่าเราเราไม่ได้บอกเขาเลยนะตรงนี้ถูกหนึ่งคะแนน
อืมจักมา
ไม่รู้จักเหรอ
ไม่ได้
อีทึก
พี่ทึกอืมเดี๋ยว
ไฟดวงตานะ ซีวอนเขารู้จักนะเขาชอบดู TikTok
อืม
จินยอกเขาไม่รู้จักชื่อไง แต่ว่าเขาดู
ที่น้องที่
อัน
น้อง
นี้คนเก่งอ่ะสองคะแนนแล้วชินดง ต้องบอกให้เร็วๆเพราะว่ามันมีสามวิเอง
ไม่ต้องอีก็ได้
นะไม่รู้จักเยซอง
โอ้
ไม่รู้เลยคือยูยอน
เดี๋ยวจะอายุนี่
ไม่ไม่ได้เรียนตามอายุเดี๋ยวโอ้
ที่ซื้อหน่อยหน่อยอ่ะ
จริงเหรอ
แต่ไม่ใช่
คนสุดท้ายฮีชอนจบทุกคนได้กี่คะแนนวะสองคะแนนมาสั้นอันนี้อ่าน
แบบ
โอเคทุกคน
เหลือสิอ่ะ